Action
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อลำโพงภาคสนาม นี่ครับสายไม้นะครับ ไม้ไม้เสียบสายในนี้ด้วย
ลายเจ็ดเลย
ไม้เจ็ดเลยครับปึ๊บเสียบปึ๊บเสียบไม้แล้วครับ
เรามาต่อ
นี่ครับสายไม้
อธิบายหน่อย
เอาอธิบายไงล่ะ
ก็ต่อไม้ใส่ในเออ
ก็ต่อไม้ <laughs> เออ
ใส่เจ็ด
ช่องไหนวะ
ช่องเจ็ดนี่ช่องเจ็ด
เสียบได้กี่ช่อง
เสียบได้หลายช่องครับ เสียบได้ยี่สิบสี่
ถึงไหนถึงไหน
ยี่ยี่สิบสี่ช่อง
ช่องครับ ยี่สิบสี่ช่องโอ้มึงยาวละเอียดขนาดนี้เลย
เลือกมาหนึ่งช่อง เออ
เออนี่มาตอนนี้
มาแล้วเราก็มาต่อ นี่นะนี่เรามาต่อ
นี่
เรียกว่าอะไร
ต่อ เอา mix
จากจาก mix ไป
จาก mix ไป
อี คิว
สักครู่นะ
ไป อี คิว นะครับนี่ครับ
ไปทีละนิดนะ
อ่า
นี่ต่อสายเอานะครับ นี่นะครับเอา
เขาอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
อ่านว่า เอส ที เอา
Studio out
Studio out นี่
อ่า
เสียบไปแล้วครับ อีกสายหนึ่งนะครับ
อ่า
เสียบเลยปึ๊บยังไม่ติดนะครับเนี่ยเพราะเรายังไม่ได้เสียบไฟ
แล้วเราก็มาต่อสาย
ปลาอยู่นี่
นะครับ
อี คิว เป็น line in
อี คิว line in ครับ
สักครู่นะครับอ่านว่า อะไรอ่านว่าอะไร
line in input
input
นี่คือเครื่องอะไร
อันนี้คือ อี คิว
E
อี คิว สั่งใช่ไหม
ใช่
ทุย
<laughs> แล้วเราก็มา
อันนี้เขาอย่าง
เข้าแล้ว แล้วเราก็มาต่อจาก
จาก
อี คิว ไป
สายไหน
ไปอันนี้อะไรวะ
อี คิว อี คิว ไปคอร์ดนะครับ
เออ ไปคอร์ด
นี่
คอร์ดอะไรดำน้ำดูปะการัง
คอร์ดคอร์ด
มันต้องเป็นลาย
อธิบายรูด้วย
ต่อจาก
รูคือ
รูคอร์ดแต่ละคอร์ด
รู
output
output จาก อี คิว
อ่า
ไปที่ input ของคอร์ด
ไปที่ input คอร์ด อ่า
input คอร์ด
นี่นะครับซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ต่อกันเลย เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ไหนไหนเดี๋ยว
สังเกตนะครับเพื่อนๆว่าจะมี
มันอาจจะมืดไปหน่อยนะ
เนี่ย input มันจะเขียนว่า input อยู่ตรงนี้นะครับ
มีกี่รูวะ
มีหลายรูแต่ว่ามันจะเป็นตัวเมียตัวเดียวนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวซูมก่อนเลย
เราเอา เอาซูมยัง
ไหนเนี่ย
นั่นแหละพี่ นี่ไงนี่ input นี่ผมให้ดูเลยนี่
โอเค
ครับ
อืม
อืม
เอาต่อไปนะครับ เราจะเสียบเสียงไฮกัน
ปลานี่เขา
เฮ้ย
เสียงไฮกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบเข้าเกียร์มาเนี่ย
เขาแค่นี้
นี่ เฮ้ยนุ้ยสายยาวจังอะ
เฮ้ยทำไมสายยาวเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสาย เปลี่ยนสาย
เดี๋ยวสายตัดมัดไปตัดเอานะ
อ่าฮะ
น้องตาน้องตาเปลี่ยนสาย
อันนี้ยาวไหมอ้าวแตกอันนี้
อันนี้ อันนี้
input
เมื่อกี้สายยาวครับแต่เสียบถูกแล้ว
เปลี่ยน เสียบถูกแล้วนะคะ เปลี่ยนเรามีการเปลี่ยนสายนิดหน่อย
อันนี้ อันนี้สายนี้ใช่ไหม
ถอดเลย ถอดออกเลย
ใช่สายยาวไหม
อันนี้สายยาว ถอดออกเลย
อ่ะเปลี่ยนสายก่อนแป๊บนึง
นี่เราต่อ input เอ้ output
มันมีทั้งหมดอยู่สี่รูด้วยกันฝั่งละสี่รู
อ่าใช่ เราต่อ output
เฮ้ยกี่นาทีแล้ววะ
สองนาทีแล้ว
สองนาทีแล้วนุ้ย
เราก็มาต่อเข้าไป
นี่นุ้ยไม่ได้มาเรียนนะครับ นุ้ยโดนติวอย่างเข้มงวด
อย่างเข้มงวดด้วยอาจารย์บอลนะครับ
จานบอลอะไรนะ <laughs> ไอ้มัดแม่งนั่งเฉยเฮ้ย
อึ๊บอ่า
ปึ๊บโอเค
โอเค
โอเคแล้วครับ
รู
มาแล้วเราก็
ตอนนี้
สุดท้ายฝั่งซ้ายและรูสุดท้ายของซีกขวา
อ่าใช่แล้ว
แล้วก็ต่อ
อ่า เราจะมาต่อเสียงกลางสูงกัน
แล้วเรา กลางสูง
กลางสูง อ้าวนี่
เราต่อจาก high
นี่ high กลางสูงจะมีชื่อว่า high นะครับ อ้าว
high
ไหนมีช่องอะไรบ้าง
มี high middle
มันจะมี high มี มี mid
mid mid อะไรอะ
เออ high หรือ
ไม่รู้อะเสียงอะไรไม่รู้อะ
mid เออเอออะไรไม่รู้แล้วก็ low
low low
โลนี่คือเสียงเบส
low นี่เสียงเบสเสียงต่ำครับ
เบสอ่าเสียงต่ำ
เออ
มันจะ
เราเราเริ่มจาก high ก่อน
อ่าดูหายปึ๊บ
อ่าใส่ high
สามารถเลือกได้ไหมว่า
เราจะ
เราเราเลือกก็ได้ว่าจะเอา high ตัว M amp ข้างบนหรือ amp ข้างล่างก็ได้
ครับอันนี้
แต่วันนี้เราจะใช้เป็นตัวบน
โอเคครับนุ้ย
ใส่อึ๊บเข้าไป
เออ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้
ไปฝั่งนั้น
ฝั่งนี้ high จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ต้อง high high ทั้งคู่
นี่ ต้อง high ทั้งคู่นะครับ
ไหนวะ
นี่ ถ้าเสียบ low ก่อนเราก็จะสับสน เราต้องเสียบ
เราต้อง high
high ปุ๊บ จับอาไป
นี่คือเสียบซีกไฮก่อน
ครับผม นี่ลงมาข้างล่าง ไหนนะไหนนะ
เออ high
อันนี้ต่อ
high
input นะ
input เข้าไป
จะมี นี่
ต่อเข้าอิน
ใช่ input จะมีตัวเมียอยู่จำไม่ได้ตัวเมีย
ใช่
แล้วก็เอาตัวผู้เสียบเข้าไป
ดูดากหน่อยดูดากหน่อย
มันจะไม่ร้องนะครับ มันไม่เจ็บ มันเป็นแอม
อืม
ถ้าเสียบ
อ่า แล้วมาต่อ low
อ่า ต่อ low
เสียง low เสียงเบส
โลไหนรูโล
นี่ไง low
นี่ต่อต่อจากอันนี้อะไรนะ
นี่ อันนี้
cross เออ
cross cross
cross
อัน low เสียง
ต่อเสียง low
low ครับ
low จะ low จะอยู่ข้างๆเออเขียนว่า
มันเขียนว่าโลโอเค
low แล้วก็ต่อลงไป
โอเค เออเสียบไปเลย
แล้วก็ไปต่อที่ amp amp
เราจะใช้แอมตัวล่างนะ เป็นเสียง low
อ่า เราก็จะใช้ amp ตัวล่างเป็น low
โหลดให้แอมตัวล่างเป็นเสียงโล
ใช่แล้ว
โอเคเสียบไปปุ๊บ
เราก็เสียบลงไป
สองฝั่งเลยเหมือนกัน
ใช่
อ่า นี่ low low ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะ นี่นี่
บอลเราลืมสาย
นี่เดี๋ยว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 รีวิวทีหลังปุ๊บ นี่ เสียบไปเลย
อึฟ
โอ้ยนี่สายสั้นหรือเปล่าเฮ้ย ถึงถึงถึง
ไม่สั้นไม่สั้น เขากะแล้ว
ต่อเข้า input ลำโพงปุ๊บ
ปึ๊บ
โอเคโอเคละอันนี้ผมลืม
อันนี้
อันนี้สาย
ตัวนี้สำคัญ
ตัวนี้สำคัญนะครับ
มาก
ซี ดี
เจ
ต่อเข้าอี
อันนี้
เจ
เอเจ นี่ไง
เออ อันนี้เขารู้เอาต่อตรงนั้นก่อนตรงนั้นก่อน
เอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
ตัวนี้ก่อน
ง่ายๆ นี่
นี่นะคะจำไปง่ายๆ audio audio
audio เสียบจาก line out นะครับไม่ใช่
เสียบจาก line out นะ
line in นะ
อ่านอ่านว่าไงอ่านว่าไง
audio line out audio line out เสียบเข้าไปแดงขาว
อ่า เสียบไป นี่ แล้วตามผมมาเลย นี่นี่นี่
อย่าจะจำรูนะครับอย่าจำรูนี่
ไป
อย่าจำสายนะครับ สายมันจะทำให้สับสน นี่ เราสามารถต่อจากช่องยี่ห้าถึงถึงไหนวะ
แค่นี้
เออ ถึงช่องยี่ห้า
เออ
นี่เราจะใช้ช่อง
เอาจำง่ายยี่ห้ายี่หก
ยี่ห้ายี่ห้า
ก็เริ่มที่จะ
ยี่ห้ายี่หกปุ๊บ
เออ
ภาษาพม่า
เข้าไป
L
เพิ่มเติมอีกภาษาหนึ่งด้วยนะคะ
ตึ๊บ
เออโอเคครับ
แล้วถึงขั้นการต่อลำโพง
ตอนการต่อลำโพงครับ เราจะต่อเสียงอะไรก่อนนุ้ย
ต่อ อันนี้แหลม อันนี้ตัวนี้เป็นแหลม
ตัวนี้เป็นแหลมนะ
ตัวนี้เป็นแหลมเราก็จะใส่เข้าไป
เอาพุท
เอาพุตตรงนี้ มันจะมี มันจะเป็นเอาทั้งคู่ค่ะ
นี่
อืม
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะอ๋อมันจะ
เพื่อนๆลองไปต่อกันนะครับ ว่างๆก็มาฝึกได้
ถ้าผิดอย่ามาโทษกูนะ
อ่า
อ่า
อันนี้เอา อันนี้
นี่ตามผมมาตามผมมาเดี๋ยวเราเอาเอาทีละคู่เอาทีละคู่นี่นี่นี่
อันนี้ ไป ไป
เสียงอะไรนุ้ยเสียงสูงเสียงแหลมนะ
เสียงแหลม อ่า
ครับ เสียงแหลมเราจะใช้ลำโพงตัวนี้นะครับ ถ่ายลำโพงตัวเล็ก
ตัวเล็กจะเป็นแหลม
เล็กยาว แต่วันสอบไม่รู้ว่าจะเป็นลำโพงตัวอะไรแต่เราเสียบเป็นตัวนี้ไปก่อน
วิธีเสียบ
วิธีเสียบก็คือดูดู ตรงรูเนี่ยเอ้ยอันนี้รูไหนวะรูบนหรือเปล่า นี่เสียบไปนี้แล้วก็ก็หมุนเอาหมุนหมุน
หมุนอันนี้หมุนขวานี่หมุนขวา
หมุนหมุนซ้ายหมุนซ้ายนี่หมุนซ้ายปุ๊บ
ไม่บ้านกูหมุนขวา มึงอ่ะมึงอ่ะเออหมุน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 ซ้ายก็ได้ครับ
เอา อ่าโอเคครับ ตามมาเลยมโนก
นี่ก็แซกเหมือนกัน
นี่เราเสียบตรงนี้ตัวนี้ตัวล่างนะครับเพราะตัวนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บหมุน
เอาหมุน
หมุนซ้ายเออหมุนขวา ปุ๊บต่อไปตามนุ้ยไป
อันนี้ตัวนี้เราจะต่อเป็นเสียงต่ำเป็นโล เราก็เสียบลงไปเหมือนเดิมเหมือนตัวข้างบน
นี่คือ high นี่คือ low
นี่คือใช่อันนี้เป็นเสียงเบส เราก็ต่อเหมือนเดิมตึ๊บอ่ะไปตามสายไปแล้วก็ไปต่อที่ลำโพงอีกด้านหนึ่ง ไป
นำไปเลย
ตามลงไปเลย
ตัวนี้เสียงโลใช่ไหม
low
โอเคเอาเพื่อนๆมาดูกันนะครับโลนี่คือตู้เบส ใช่ไหมครับพี่เด
ครับ
เสียงทุ้มเสียงทุ้มไปถ่ายพี่เดด้วยพี่เด นี่ไงโล เอานี้ปึ๊บเสียบโลไปปึ๊บหมุนขวา
หมุน
อ้าวโลตัวล่าง ตัวนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เสียบปึ๊บหมุนขวาอ่า
หมุน
ว่าเราไปลองเทสกันไป
อ่ะไป
วิธีการเปิด กี่นาทีละ
เจ็ดนาทีแล้ว
นี่การเปิดนะคะเปิด
เปิดไฟ
ไฟ
เปิดแล้วเนี่ย
เปิดไฟ
ปึ๊บเปิด mix
ปั๊บเราเปิดมิกตัวแรก
แล้ว
ไล่มา
อี คิว อี คิว เปิดตรงนี้ก่อนปึ๊บ
อีคิวแล้วก็
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย อี คิว แล้วก็ amp ใช่ไหม
ซี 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 ดี แล้วก็ แอม
ซี ดี ก่อนแล้วก็ amp amp เปิดตรงนี้นะครับ
ซีดีเปิดยังอ่ะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วนี่ไง ซี ดีเปิดอย่างนี้นะครับ
อ้าว
นี่กันชัดๆไปเลย นี่ไง
แล้วก็หัน
แล้วก็หมุนตัวนี้ด้วยเพื่อนๆอย่าลืม
ครึ่งนึงครึ่งนึงพอ
เครื่องหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเหรอ
เออครึ่งนึง
เฮ้ยกูอยากเอาเต็มอ่ะนี่ครึ่งหนึ่งก็ได้
เออครึ่งนึง มันครึ่งนึง
นี่
มาแล้วเราจะมาเทสเสียง
มา
อย่า
กัน
เราจะมา
ลืมเปิดไอ้ตัวนี้นะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
มานี่
ลืมถ่าย
มานี่มานี่
สักครู่สักครู่
อ่าอันนี้ต่อเราต่อจาก
เฮ้ยเอารอรอรอเสียงไมค์ก่อนนุ้ย
อ่าเราไม่อันนี้มาจากลายเราต่อจากลายเจ็ดนะคะ
เราเจ็ดนะ
อ่าเรา
ไหน
เรา
นี่เปิด
เราเจ็ดนี่กดตัวนี้กดตัวนี้มันดูนี่
ไล่มา
ไล่มากด on ก่อนปึ๊บ
ออน ไปกด เอที
แล้วกดเอส ที ปึ๊บ ขึ้น
ขึ้น
ดูเดี๋ยวดูก่อนสัญญาณมายังสัญญาณไม่มานะครับเพื่อนๆนี่เรามาอยู่ตรงนี้ลายเจ็ดเราดันตัวสัญญาณขึ้น
ไปตรงกลาง
ปึ๊บครึ่งหนึ่งปึ๊บนี่เห็นไหม
ถ้าไฟเขียวๆขึ้น
ไฟสีเขียวติดแล้ว
มานี้
test test
test test เอายังไม่ติดเลย
โอเคขึ้นแล้ว
แต่มันสัญญาณมันมาแล้วก็โอเคแล้ว
โอเคครับโอเค นะ
สีแดง
มาแล้วเรามาดูตัวนี้
เรามาเปิดลำโพงกัน
ตัวนี้เราเราเริ่มเปิดตัวนี้
ดัน
นี่ดันดันตัวสีแดงมาขึ้นที่ศูนย์
อ่า
อืม
แล้วเราก็มาเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองไมค์ก่อนไหมโลโลโล
อ่ะ
โอเคไม่ดัง
อ่ะไมค์ test แล้วไมค์ดังแล้วครับ
อ่ะมาที่ลายยี่สิบหกที่เราต่อไว้นะคะลายยี่สิบหก
ยี่ห้ายี่หก
อ่าเรากดมากด on
กด on
เรากดที่ เอส ที
อ่า
เร่งเสียง
เอ ที ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่เอส
กดตรงนี้แล้วกดตรงนี้
ที
กดตรงนี้เอที
อืม ดันขึ้น
ขึ้นดันขึ้นปุ๊บ
มันขึ้น
แล้วก็ไปเปิดซีดีด้วย
เปิดแล้ว
ไหนกดตรงไหนปุ่มซีดี
นี่ไง
อ่าเห็นไหม
กด play
โอเคนะครับโลโลโล test test เป็นการจบครับสิบคะแนนนะครับง่ายๆแค่นี้ครับเพื่อนลองไปทำดู
คือว่าเราแบบเราไม่ได้มาเรียนอ่ะ แต่เราทำได้อ่ะ
เออ
เราเป๊ะอ่ะ
เป๊ะนะครับโดยไม่ได้เรียน
เรา
สนับ
โดนเพื่อน
ไม่ได้เรียนเรา
สนับสนุนโดย
พี่เดครับ
พี่เดย์ โดนโดนให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ้าเราจะแต่งเสียงนะครับปิดยัง
ให้ โดน
ปิดแต่งเสียงอันนี้คืออะไรเนี่ย
อย่าไปหมุนตรงเขา
อันนี้คืออะไรเนี่ยโลมินเนี่ยแหละ
นู้นไปปรับตรงนู้น
ต่อตรงไหนเฮ้ย
ปรับตรงนี้
มัดตัดเลยเฮ้ยมาเรามาสวัสดีครับ
ได้สักครู่
อีทีไอทีไอ เอ้ย
ปรับซาวเป็นด้วย
เธอ
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวในบทเรียนใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จ้างจากบ้านมาไกล เอาละได้
มึงลองเป็นด้วยเหรอ
เอายัง อ้าววันนี้ก็พอแล้วครับสำหรับแค่นี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผมวันอีทีไอครับ
สอบให้สอบให้ได้เต็มสิบทุกคนนะคะเพื่อนๆ
สู้ๆครับสู้ๆวันจันทร์ผมสอบคนสุดท้ายครับคู่มโนกนะทายหน้ามโนกดิ <laughs> ไป เฮ้ยเข้าเข้านี่ เขาเรียกว่าเออลูกพระลูกพระ